อะไรเนี่ย
คือ เอียงล่ะ
โอ
โอ้
้ โอ้
ใจลุงเด่นแล้วแบบนี้
มันไม่มีแล้วนะ
ลุงเด่นก็ใช้มานานเหมือนกัน
สวัสดีครับ ครัวลุงเด่น Family ทำอะไรกันอยู่เนาะ
กำลังดูคลิปฟ้าอยู่
สวัสดีครับปองคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ของฝากอีกแล้ว เย
ลอง้เปิดดูหน่อย
มองคุณ คุณกินไหมครับ ทุเรียนทำไมอ่ะ
ปองคุณสายหัวเลย ของโปรดปองคุณไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่
อร่อยนะปองคุณ
จะได้
ทำไมหนาวแล้วเนี่ยทำไมใส่เสื้ออย่างนั้นครับ
น้ำครับ
ผมไม่มีใครใส่แมสเลย
ไม่ได้
เขาอยู่ในรถกันนะเพิ่งนี่มิดมิด
ไม่ลงรถ
แล้วพ่อตรงลงไปซื้อของมา ไหนดูหน่อย
ไม่ลงรถ บางคนชิมนิดนึงได้ไหม
โอ้
ไม่ชิมเหรอ
ดูวันนี้
ว่าดีดี
กิโลละสามร้อยเก้าสิบแปดบาทแกะเรียบร้อยสี่ร้อยแปดสิบสองบาท
อันนี้เท่าไหร่
เจ้าของร้านใจดีมากสองบาทก็ไม่ลดครับสี่ร้อยแปดสิบสองบาทก็สี่ร้อยแปดสิบสองบาทเลย
เพราะว่า
ไม่ลด
แต่ก็ดี
เราแต่เราก็ไม่ได้ต่อหรอก โลกว่า แต่รสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้อ่ะดูอืม
กินเลยนะ
นี่ดูโอ้สีเหลืองทองกับลำชำ อร่อยไหม
อืม
เขาบอกทุเรียนจากจันทบุรี
สุดยอดเลย อือหือเลย
หืม
อร่อยมาก อือหือเลย
เออ
เหมือนที่นู่นเลย เหมือนที่เราไปกินหน้าตลาดประจำ
ร้านนั้นก็ดูเออก็ดูมันดูดีอ่ะ
ดูในมันก่อนเด้อโอ้ยมันบ่เห็นในเนื้อมันเยอะมากเลยบ่เห็น
อืม
อืม
เป็นยังไง
แบบ อืม ให้แป๊บนึง
เอาพวกคุณถ่ายให้หน่อยสิ
ครับ
ใส่ถอดเสื้อสิใส่เสื้อทำไมอ่ะ ไหนลองลองชิมดูหน่อย โอ้นี่มันอ่อนไปป่ะเนี่ย
มันไม่อ่อน
ถ้าซื้อมาไม่ใช่หมายถึงว่ามันสุกเกิน ถ้าซื้อมาแล้วนะครับ กินไม่หมดใส่ฟิตไว้
อืม เมล็ดมันเล็ดนิดเดียวปองคุณกินไหมลูก
อันนี้มันสุกเกิน
ไม่
มันจะหอมมาก
หอมมากใช่ไหมหอม
อันนี้อืมกินดีมากเลย
อืมแบบ
อืม
นี่นะจะให้ดูเมล็ดนะ นี่ลูกใหญ่ๆเมล็ดแค่นี้เองปองคุณตัวนี้
เมื่อไหร่ขายสับปะรดจะได้ราคาอย่างนี้บ้างเนี่ย ขายสับปะรดลำรถหนึ่ง ได้ทุเรียนลูกเดียวเอง
ลูกนี้ ไปทำเป็นไอติม
ถ้ากินหมดเอาใส่ฟิตไว้อะเป็นไอติมได้
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
พ่อจะเอากล้องไปให้ร้านขอเช็คหน่อยกล้องกล้องพ่อมีปัญหา ก็ก็กลับเลย
อุ้ย
แล้วไปซื้อต้นไม้ก็กลับเลย
ปีนี้ได้กินทุเรียนเก็บทุกวันเลย
อืม
อืม
แบบที่ชู่มันเนี่ย อืม อือหือ ใจอร่อยมาก
บางคนดีดีไม่กินอ่ะ ถ้าปองคุณกินนี่นะ ถ่ายดีๆถ่ายดี
พอไหม ถ่ายแต่อันนี้มั้งเห็นแต่อันนี้มั้งไม่เห็นหน้าพ่อเลยมั้ง
เห็น
อืม อร่อยมาก
ๆอืมเราไม่น่ากินข้าวเลยคุณ กินข้าว
ปองคุณก็มีของฝากอยู่เห็นเห็นแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้พ่อซื้ออะไรให้
ไม่เห็น
เอาที่พวกคุณถือเมื่อกี้ไงไม่เห็นเหรอ ที่พ่อให้ใส่กระติกเมื่อกี้ เห็นไหม
อ๋อปู
เออเดี๋ยวค่อยกลับไปกิน ไปไปไป
อืมอืมอืม
สีทองสีทองอลำชามเลยครับดู น่ากินมาก ปูโตๆครับเนื้อนี่
แต่ถ้าป้าเลือกให้มัน ออกกรอบๆอีกนิดหน่อยนะอร่อย
มันมีเขาแกะไว้เรียบร้อยแล้วเขาบอกให้ไปเลือกกันเลยกิโลละสามร้อยเก้าสิบแปดบาทเดี๋ยวเนื้อที่แกะแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไป
อืม
เดินทางกันต่อครับ
นัก
แซ่บๆมาแล้วครับกลับมาถึงบ้านนะครับโอ้อย่างรกเลยแหละเพื่อนๆเดี๋ยวกี่ต้น
อืม แซ่บเลย แล้วอีกหนึ่งหนึ่งต้นหรือสองต้นดีสองต้นไหมป๊า
อ่า ครับเลยประมาณสองต้นเนาะ
ค่ะ
ครับก็ วันนี้ฝนตกกลางวันก็เลยเย็นกันหน่อยเมื่อคืนทำงานกันตอนสี่ทุ่ม
แต่ก็ไม่ได้เย็นนะนิดนึง เย็นตอนนี้ช่วย
พัดลมยี่สิบนิ้วใส่ อ่ะเดี๋ยวอีกสองต้นช่วยกันขุดปลูกอีกแป๊บเดียวครับจะเสร็จละนะก็ นี่ครับก็เพิ่มเพิ่มความเขียวขจีให้บ้านหน่อย
สวยอยู่ให้มันโตมาก็สวยละ
อ่านะ อ่ะเดี๋ยวตอนเย็นปองคุณมีเมนูเด็ดมากินกับเพื่อนๆนะครับต้องรอติดตามว่าจะเป็นเมนูอะไรนะอ่าเดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวปลูกต้นไม้ต่อนะครับ โอ้โหปองคุณ <laughs> ทำอะไรครับ
ตามครับ
หิวข้าวแล้วนี่ลุงเด่นพ่อพ่อเด่นจะ ตำหน่อไม้ใส่น้ำปูครับอ่าสูตรเหนือนี่กินกับข้าวนี่น้ำปูนะครับไม่ใช่กะปินะครับแล้วก็มี คนเหนือนี่อร่อยครับ เป็น ผักชนิดเนื้อผลไม้เป็นผักนะครับกินมันจะมีเผ็ดฉาร้อนนะครับไม่ใช่มะแขวนนะแล้วก็ไม่ใช่ หมาล่านะครับแต่นี่คือมะขวงอ่านี่มะขวงครับ
ทำ หนัง
อ่ะไหนกับข้าวปองคุณอยู่ไงโชว์กับข้าวปองคุณหน่อยปองคุณอยากกินอันนี้มากเลยวันนี้เราจะเอามาให้ปองคุณกินกันหน่อย
มันคืออะไรอ่ะ
ลองเปิดดูสิ
นี่มาดูป้าดู
ของโปรดไม่ใช่เหรอ
ดูใกล้ๆ
เดี๋ยวเปิดใกล้หน้าร้อนนะ
ระวังอย่าไปใกล้นะลูก
โอ
โอ้้
นี
ตัวให่ญ่ๆนะคุณเนาะ
โอ้สีสันสวยเลยเนี่ยปองคุณอยากกินพ่อก็จะกินน้ำพริกเอพ่อก็จะกินอันนี้เดี๋ยวเปิดของฝากด้วยนะ
สวยตัวสีส้ม ว้า
เดี๋ยวเรามีของฝากด้วยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตักปูมาก่อนตักปูมาเดี๋ยวเราจะเปิดของฝากกันครับให้มันเย็นๆเดี๋ยวปองคุณจะกินไม่ทันเรา
มีของฝากด้วย
ไป มาเรามาเปิดดูของฝากเราสักหน่อย
อ่าพ่อตั๊ก
เดี๋ยวพ่อเด่นก็จะตำ ยำหน่อไม้นะอันนี้เดี๋ยวอันอันแรกอันแรกก่อนอันนี้ของที่ เพจกูหมักมึงทอดนะครับเอาไว้ตรงนี้นะครับเพจกูหมักมึงทอดที่แบบว่าส่งมาให้เรากินดีๆอร่อยๆเนี่ยปากเป็ดทอดนะครับ
ค่ะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
ใครสนใจสั่งได้เนาะ
ก็ อันนี้อะไรไม่รู้นะเขาส่งมาให้แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะครับเพจ
อ๋อไม่ใช่อันเก่าแล้วเหรอ
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เย็นปกติส่งมานี่มันจะแข็งเป๊กเลยนะ
อ๋อ
แล้วไม่ได้ถามพี่เขาด้วยว่าส่งอะไรมาให้
ปองคุณดูจ้าลุ้นลุ้นปองคุณลุ้นอะไรลูก
โอ้อะไรเนาะ
อะไรอ่ะ
เขาบอก
เอาทำไมหนาแน่นอันนี้อันนี้ศาสตร์ป้าอันนี้
ไหน
นี่
นี่อะไรไม่ใช่ปลาไม่ใช่แบบเป็ดทอดแล้วเหรอเนี่ยเขาบอกลุงเด่นไม่ต้องรีวิวก็ได้นะเป็นของที่ผมใช้มานานอะไรผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้ถามว่าอะไรครับพี่
ไม่อันตรายเด้ใจเย็นๆเด้อ
นะ นะ เปิด เปิดได้หรือเปล่าเนี่ย
อันตรายเด้อเปิดมาสิเป็น ของผมใช้มานานมันนี่ไหม
ฮะ บอกคุณบอกทุเรียน
ไม่ใช่ลูกทุเรียนต้องมีกลิ่นแล้ว
เดี๋ยวแอบดูก่อนนะ
โอ้
อะไรเนี่ย
ระทึก เอียงล่ะ
โอ
โอ้
้ โอ้
ถูกใจลุงเด่นแล้วแบบนี้
มันไม่มีแล้วนะ
ลุงเด่นก็ใช้มานานเหมือนกัน
อันนี้มันไม่มีมันไม่มีขายแล้วนะ
น้ำหอมน้ำหอม
เป็นกั๊กอ่ะโอ้โหอันนี้ ตั้งโอ้นี่อายุเท่าไหร่เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่พี่อายุ
น้ำหอมกลิ่นส่วนตัว เอาเหรอ
ยี่สิบกว่าที่จะมีขายเป็นกั๊กเนี่ยมันมีทุกวันนี้มันเป็นแบนไง มันเป็นแบนกับเป็นกลม อันนี้เป็นแบน
อ้าวอันนี้ไม่เป็นขวดเล็กเหรอป๊า
ไม่มีแล้วไม่มีขายแล้วเนี่ยต้องอายุไม่ต่ำกว่าสิบปีอ่ะเนี่ย สุดยอดขอบคุณมากๆเลยเป็นของฝาก
อืม ขอบคุณค่ะ
ของผมมาตอนข้างหลังมีมีมีเยอะนะแต่ว่ามันไม่มีอย่างนี้อันนี้โอ้โหอันนี้
ขอบคุณนะคะโอ้ย
ประทับใจมาก
ไม่อยากจะเป็ดแต่ ระทึก
อืม
เต็มเต็ม
นี่นี่โอ้ดูสแตมดูสแตมเขาดิ
เต็มเต็ม
โอ้
โอ้เก่าเลยเนาะป้าเนาะ
ป้าดดูสแตม
สุดยอดเลยค่ะ
ดูสแตมอ่าดูฮะดูแค่ดูสแตมครับไม่ต่ำกว่าสิบปีตั้งแต่ผมเป็นอันนี้ผมก็เคยเคยกินเมื่อสัก
โอ้เก่า
นานมากตอนนั้นร้อยกว่าบาทอ่ะ
กินหรืออาบ
กินโอ้สุดยอด
เหรอ
ขอบคุณขอบคุณพี่มากนะครับเพจกูหมักมึงทอด
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ผมเก็บไว้โชว์เพราะว่าผมไม่ได้ดื่มพวกนี้แต่ผมก็จะเก็บไว้โชว์ผมชอบไปโชว์พี่พี่เจก็เอามาฝากขวดหนึ่งผมก็เก็บไว้โชว์
ขอบคุณค่ะ
นะ
โอ้ยถือใจลุงเดเอาไว้ดีๆได้ตกแตกนั่นน่ะ
โอ้ ถูกใจลุงเออ เออถูกใจมาก
อันนี้อะไรอีกเนาะระทึกไหมล่ะเนี่ย
โอ้ ถูกใจมากอันนี้เป็นน้ำพริกที่เขาบอกแล้ว
อ๋อ แล้วใช่ไหม
นะครับถ้าช่วงนี้ช่องครัวลุงเด่น Family ใครส่งของมาแล้วก็รีวิวให้ฟรีครับนะเป็น เอฟ ซี ลุง เอฟ ซี ลุงเด่นเนี่ยแบบ ขายน้ำพุงน้ำพริกอะไรไปขายอะไรก็ได้อยากจะให้ช่วยโปรโมทก็ส่งให้ฟรีครับ
อ่าตามเศรษฐกิจเนาะช่วยกันช่วยกัน
อ่า อ่า
น้ำพริกอะไร
นี่ดู
อุ้ยป้า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เช็ดเอา
อืม ยังไม่ถึง
มาจากภูเก็ตนะครับคือภูเก็ตเนี่ยขึ้นชื่อของภูเก็ตถ้าเราไปเที่ยวเราจะได้ชิมแน่นอนนะครับ
อะไรคะเนี่ย
อ่านี่เขาเป็นซุปคั่วกุ้งแห้งสูตรอาม่าอ่ามีเพจด้วย
ระวังนะลูกระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะก็ผมจะถ่ายรูปชัดๆแล้วก็อยู่อยู่ข้างๆอ่า
อืม ดูดูสีมันก็น่าทานนะป้าดูสีข้าง
ถ้าเราไปภูเก็ตเนี่ยเราจะได้กินน้ำพริกกุ้งสับน้ำพริกน้ำพริกกุ้งเสียบ
ๆมันมีหลายอย่างเลยค่ะ
นั่นอะไร
อ๋ออันนี้กุ้งแห้งเหมือนกัน
อ๋อนี่ครับ
อันนี้ก็กุ้งแห้ง
ขอบคุณ มันผมก็ไม่ได้ลืมถามพี่ว่ามีเพจไหม
ลองลอง ก็เพจเขาน่าจะอันนี้
เขามีเอ่อเขามี ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรครับเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสี่ ห้าเก้าสี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ
โอ้ ได้มาตั้งสี่กระปุกสงสัยมีมีมีแบบเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวผมชิมดูเลย
น่าจะใช่
ผมถ้าถ้าที่จังหวัดภูเก็ตนะครับคือสูตรของการใครไปภูเก็ตเนี่ยไม่ได้ไปกินน้ำพริกกุ้งเสียบเนี่ยคือไปไม่ถึงภูเก็ต หอมมากเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยกิน
อืม แค่เปิดกลิ่นมาก็หอมแล้วลองชิมเลยก็ได้ป้าเนี่ยใส่ถั่วเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยกินพร้อมกัน ใช่ไหม มันยังกลัวมันจะเสียเอาตักในคานในเนี้ย
เขากินกัน อ้าวเหรองั้น
กลัวมันจะเสียไง
เอาช้อนก็ได้
ถ้าเราตักออกจากมาใส่ถ้วย
เดี๋ยวเราก็กินหมดแล้วอย่ายายทานอะไร
อืม
มาก็กินหมดแล้ว เป็นไงคะหอมไหม
อืม
หอมเนาะกลิ่นเขาหอมมากเลย
อืม อร่อยครับ
Okay.
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะดมหน่อยหอม
น้ำพริกกุ้งกุ้งเสียบ ซุปเปอร์กุ้งแห้ง
อืมหอม
อร่อย นะเดี๋ยวไปถ่ายที่ทำ
อันนี้อ่ะ
ตำน้ำปูเดี๋ยวเราจะชิมพร้อมกันนะครับ
สุดยอดสุดยอด
เค้กเค้กเค้ก
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เป็นเอฟ ซีลุงเด่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ก็ตรงนี้แล้วก็ให้เห็นอยู่ข้างๆกันเลยข้างๆกันเลยนะ
สูตรอาม่า แต่เขามีเพจมี ไอ ดี ไลน์ด้วยนะ
อ่าอ่าเดี๋ยวผมจะก๊อปถ้าใครอยากสนใจก็ เดี๋ยวตอนแกะจะให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะครับเอาละครับ โอ้
ลุงเด่นจะโชว์
เราจะตำน้ำพริกน้ำปูอ้าวแกะให้พวกคุณกินได้เลยเดี๋ยวหากระดาษมาเช็ดหน่อย
ได้ได้ได้
น่าจะอร่อย
อะไร
ปู
พอคุณอยากกินไง นี่คือน้ำปูแต้ดำดำ น้ำปูนี่ต้องใช้อะไรนะปูนามาเคี่ยวนะครับ
โอ้ยกว่าจะได้ขนาดนี้เนาะ
กว่าจะได้เนี่ยใช้ปูนาเยอะมาก ตำลงไปแล้วก็เอาหน่อไม้ลงไปเลย อ่ะแกะปูให้ปองคุณกินเลย คุณรอละใส่หน่อไม้ลงไป อืมเดี๋ยวเติมน้ำปลาเติมผงนัวอ้าวเอามากินเลย
อ่ะยังไม่แกะให้มันร้อนร้อนคุณ
อืม
ตรงนี้ใส่ถั่ว
พ่อก็จะกิน
ไหนอะตัวที่มีไข่
อันนี้เป็น
นี่นี่ตัวนี้ลูกตัวนี้
เป็นครั้งแรกของปีนะครับได้กินหน่อไม้ที่จริงหน่อไม้ลุงเก็บไป
ตัวนี้
ค่ะค่ะเดี๋ยวแม่แกะให้
กินกับ
ใหญ่
โชว์หน่อย
ใหญ่
อู้เอาหั่นตรงนี้สิลูก อ่าโอ้ยมีไข่ด้วยนี่อ่าโชว์
อืม ไข่นอก
มีไข่มีโชว์ไข่
ครับเออ
เออปองคุณดีใจไหมครับ
ดีใจมากเลย
เออ พ่อเด่นวันนี้ใจดีมาก เจอปูใหญ่ๆอ่ะเอาไปให้ปองคุณดีกว่า
วันวันนี้ปองคุณไปช่วยทำงานแต่ไม่ได้ลงรถเลย
ไม่ให้ลงแล้วค่ะเด็กกลัวจับนู่นจับนั่นจับนี่
ไปช่วยพ่อทำงานไปช่วยพ่อซื้อของซื้อต้นไม้อะไรแต่ว่าไม่ได้ลงจากรถเลยนั่งอยู่บนรถอย่างเดียว
เป็นกำลังใจให้พ่อเด่น
ดูอะไรนะ ดูสกิปบอร์ด
ดูสกิป
เดี๋ยวเนี่ยยำน้อยใช้น้ำปูกินกับบะควง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
โอ้แต่ตัวใหญ่นะวันนี้นะนะครับ
เดี๋ยวแม่แม่เอาช้อนให้
ตัวใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวตักน้ำพริกกุ้งเสียบมากินด้วย ที่ผมชอบกินมากในเวลาไปภูเก็ตเนี่ยถ้าไม่ได้กินน้ำพริกกุ้งเสียบเนี่ยคือไปไม่ถึงภูเก็ตเลย ได้ละเดี๋ยวเติมน้ำปลาแล้วก็ อะไรอ่ะผงนัวใส่ใบขิงต้นหอมผักชีนะครับเดี๋ยวแกะให้พวกคุณกินก่อนนะเดี๋ยวไปหาน้ำปลาก่อน น้ำปลากับผงนัว
น้ำปลาอยู่นู่น
จ้าเดี๋ยวเข้าไปเอา
ในครัว
อืม
หอมเหมือนอะไรนะ
แม่ขอชิม อืมหอมเหมือนน้ำพริกเผาเหมือนกับ
เบา หอมเหมือนลูกดมใกล้ๆหอมเหมือนชูชิใส่สาหร่าย
อะไรลูก อืม อืมอร่อยมากเลยปองคุณกินกับ
เขาเป็นกุ้งเสียบไง
กินกับข้าวสวย
ทำจาก
กินข้าวสวยยังอร่อยเลย
ทำจากกุ้งแห้งใส่น้ำปลาลงไปหน่อย
อันมีกลิ่นหอมโดดเลยอ่ะ
ซุปหน่อไม้
อยากกินเนื้อปูก็อยาก
อ่ะไม่กินไข่เหรอลูก
ตามด้วยผงนัวหน่อย
อยากกินเนื้อปูมากกว่า
แล้วนะเปิดแล้วนะหนึ่งสอง โอ้
ไม่มี
ไม่มีไข่
ไม่มีไข่ไข่มันออกมาข้างนอกหมดแล้วไง
น้อยไม่นะนึกว่าจะมีเหลืองๆหน่อย
อันนี้คืออะไร
ใส่ต้นหอมผักชีลงไป
อันนี้มันเป็นไอ้เนี่ยไม่ไม่ไม่
ใส่ ผักไผ่หอมด่วนใบขิง ยำหน่อพ่อนี่จะอร่อย ยังไม่ได้เอาข้าวมาเลยนี่เอาข้าวนี้ละ
รอกุ้งเอ้ยรอปู
ครับ เรียกไข่ก็อร่อยนะปองคุณ
อันนี้เป็นหน่อไม้สดนะของของพ่อเด่นเป็นหน่อไม้สดนะครับ
โอ้ขอบคุณเนื้อเยอะเลย
ติดข้าวกันเด้อ โชว์หน่อยดิเป็นยังไงเนื้อเยอะไหม
เนื้อเยอะนะอ่ะปองคุณโชว์ให้ป้าป้านานาดูหน่อยลูก
ไก่
ใกล้ๆเลย
เอาข้าวกระติกหนึ่งหมดแล้วเหรอ
ปองคุณกินไงไข่พะโล้ปองคุณกินหมดแล้วอย่าแม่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 ไปเอามา
นี่
ให้
นี่ครับ
เราจะจิ้มยังไง
ตำ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้
ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู
อันนี้ให้ช้อน
อยากกินแล้ว
กินกับมะขวง
กินแล้ว
กินกับผัก ถ้ามีหมูทอดโอ้ลืมทอดเขียดอ่ะ
อืมเดี๋ยวกินทอดเขียดอยู่
เอาข้าวหมด
ข้าวหมดแล้วบอกแล้วปองคุณกินหมดเดี๋ยวแม่ไปเอา
โอ้โหปอคุณกินข้าวเยอะขนาดนี้เลยวันนี้
โอ๊ยปองคุณมันหลุด ขามันหลุด
กิโลมาถึงเชียงรายวันนี้ กิโลละ ทั้งหมดละสี่ร้อยกว่าบาท
แม่ไปเอาข้าว
ปู
เอาเอากระติกข้าวมาแม่ตั้งข้าว
จิ้มนิดเดียว
ไปเอาข้าวก่อนนะ จิ้มเลย จิ้มโชว์หน่อยนี่
อืม
เป็นยังไง
น้ำจิ้มแซ่บมาก
นะใครเป็นคนตามน้ำจิ้มรู้ไหม
พ่อ
ใส่น้ำตาลมะพร้าวไงมันเลยหนืดหนืดนะเวลาจ้ำแล้วอร่อยอาจจะเผ็ดหน่อยใส่พริกห้าเม็ด ใส่กระเทียมห้ากลีบ ใส่น้ำตาล หนึ่งครึ่งก้อนน้ำตาลมะพร้าวที่มันแข็งๆนะครับ อ๋อมันดูดปูโชว์หน่อยป้องคุณ
ก็ว่าทำไมมันเผ็ด
เผ็ดไหม อืมอยากพาไปหาลุงเคนเนาะไปกินปูที่เกาะยาวน้อยที่พ่อเคยไปบ่อยๆ
ๆโอเคใจดีให้ตังค์ผม
อ๋อลุงเคนใจดีให้ตังค์ ให้เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสิบ
ร้อยสิบจำได้อีก
จำได้ บอกว่าใช้ให้หมดไม่ต้องเหลือ
ลุงเคน อ๋อลุงเคนใช้ไปซื้อของเหรอหรือใช้ไปซื้ออะไร
ไม่ให้ผมไปซื้อขนม
อ๋อลุงเคนทำไมใจดีจังเลยนะคิดถึงลุงเคนไหม
คิดถึง
อ๋อเดี๋ยวลุงเคนก็มาหาเราแล้วรอโควิดหายดีๆก่อน
ใช่
ของคุณวันนี้ไปช่วยพ่อทำงานก็เลยแบบเอ้ยเห็นว่าบ่นบ่นอยากกินหลายวันแล้ว โอ้โหปองคุณ
พอเดินได้ใคร
วันนี้
บอกตอนไหน บอกว่าอยากกินจุ่ง
อยากกินกุ้งเหรอพ่อได้พ่อได้ยินผิดเหรอ เอ้าอยากกินกุ้งอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันไหนได้ไปในเมืองจะแก้ตัวให้เนี่ยจะแกะให้นะนี่ ตัวนี้ไข่อะ
มาโจโจแต่มึง
บ้าไปแล้วเจ็บคอ
บ้าเสีย
พ่อจะแกะให้ตรงนี้
อืมของพ่อเดินแก
มันมีไข่ไข่เลยเนี่ย
แม่แสบอันแม่แสบอัน
ทุเรียน
นี่พอบอนี่ สุดยอดเลย
โอ้ โหของคุณดูไข่ตัวนี้นะ
น้ำน้ำ
ใจเย็นๆ
เป็ดอะไรอ่ะ
เผ็ดน้ำจิ้ม
ลูกกระจิ้มนิดเดียวกันลูกอย่าไปจิ้มเยอะกัน ทีแรกไม่เผ็ดนะพอบอกว่าใส่พริกห้าเม็ดออกอาการเลยบางคุณอ่ะ เมื่อกี้บอกแซ่บ อุ้ยอย่าไปกินเยอะอย่างนั้น เอาเอาตรงนี้ดูป่ะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้มันหวานแล้วครูเนี่ยดูดิ ไข่อย่างนี้
ค่ะลูกเพชรอยู่ลูกกับว่าต้องกิน
ไข่อย่างนี้เลยนะ
เอาตักนี่อ่ะทอดทอด
อ่ะ นี่กินเลย
อืม อร่อยไหมลูก
น้ำไม่ค่อยหวานไหม มันจืดๆแต่ก็อยากกิน
อ่ะมันจืดเลยลูกอ่ะ มันมันมันเลย
ถูกถูกใจอันนี้มากเลย พี่เขามีศักยภาพมากนะเก็บได้นานขนาดนี้เนี่ย
อะไรหรอ
เอ้ยไม่เหรอ
อืม
นี่เอามากอันนี้
กินเลยลูกตูดกินเลย อ๋ออันนี้เป็นไข่อืม
อืม เก็บได้นานเป็นสิบกว่าปีอ่ะ เขาขายกันน่าจะแพงกันตอนนี้ มันไม่มีแล้วไงมันไม่ผลิตแล้วไงตัวเนี้ยเป็นตัวกั๊กเนี่ย มีแต่เป็นแบรนด์
เขาเรียกว่ากั๊กใช่ไหม
อืมกั๊กเมื่อก่อนมี
ไม่รู้จักเลย
เด็กไม่รู้จักหรอก
อืมเดี๋ยวบ่หูจัก
แล้วก็ไม่ต้องพยายามจะรู้จัก อร่อยไหมลูก
เออ
เอาข้าวได้ไหมอ่ะ ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพจ คนรักกับแก้ม กูหมักมึงทอดนะครับเป็นปากเป็ดทอดเป็นตูดเป็ดทอดอร่อยมากหมักอย่างดีเราเอามาลามาทอดนี่จะไม่มีน้ำมันกระเด็นเลยครับแล้วก็เป็นกับแก้มอย่างชั้นเลิศสั่งมาชิมกันได้นะครับที่เพจ กูหมักมึงทอดนะครับพิมพ์เข้าไปที่ Facebook ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ซุปคั่วกุ้งแห้งสูตรอาม่านะครับของดีจากจังหวัดภูเก็ตนะครับอ่าก็สั่งออนไลน์กันได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า สี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับเพจ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น แล้วก็เพจครัวลุงเด่น Family นะครับช่วงนี้ก็รีวิวสินค้าให้ฟรีนะครับตามเศรษฐกิจนะครับเพื่อนๆมีสินค้าอยากจะให้ลุงเด่นมารีวิวให้ก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับวันนี้ก็กินกันแบบอิ่มๆนะครับนะมีทั้งอาหารเหนือครับยำหน่อไม้ใส่น้ำปูครับอ่ากินกับบะควงพี่น้องใส่ใบขิงเหมาะขนาดครับแล้วก็มีอาหารใต้น้ำพริกกุ้งเสียบจากจังหวัดภูเก็ตนะครับมีปูทะเลให้ชิมกันนะครับวันนี้ปองคุณก็อิ่มหนำสำราญกันไปเลยครับเดี๋ยวให้ปองคุณปิดคลิปให้แป๊บหนึ่งนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีนะครับ ใครชอบสไตล์นี้ก็ฝากติดตามด้วยกันนะครับ
ค่ะเป็นเป็นแบบดูแบบบรรยากาศครอบครัวค่ะ
สำหรับ ครับเป็นอีกช่องหนึ่งเบื้องหลังของช่องครัวลุงเด่นนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่กันที่บ้านไปก่อนเนาะอีกถ้าอ่าสถานการณ์ดีหมดโควิดหรือว่าได้ฉีดวัคซีนใกล้ละ
จ้า ครับ
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวค่ะ
ก็ จะ คลิปนี้เราไปแล้วเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับลุงเด่นกับปองคุณกับกับคุณแม่ฝ้ายขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคร
สวัสดีคั่ะ
บสวัสดีครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
เขาติดมือ <laughs> แซ่บ เดี๋ยวก่อนปลูกต้นไม้ต่อได้ไหมเนี่ย
อ๋อ ยังเหลืออยู่เหรอ
เหลือสิ เหลือนิดๆหน่อย
ครับ
อยากกินไก่
หืม
ไข่
ๆไข่พะโล้ไงไข่พะโล้มาแล้วเร็วเอาไข่พะโล้ตัวเองอ่ะ
ใคร